สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนู AK นะคะ Merry Christmas ค่ะ วันนี้ยายหนูตื่นเช้ามาก็อยากจะรีบอัดคลิปวิดีโอโหลดลงใน แอปให้มันเสร็จๆไป เพราะว่า ไปอัดเอาไว้จากที่ทำงานเนี่ย เรื่องการแพ็คชีสเค้กหรือการทำอะไรเนี่ย อัดเอาไว้หลายหลายตอน แล้วก็เมมมันเต็ม เมมในโทรศัพท์มันเต็มก็เลยจำเป็นที่จะต้องโหลดให้มันจบตัดต่อให้มันเรียบร้อย แล้วก็จะได้เครื่องก็จะได้เบาๆ เราจะได้อัด คลิปอื่นๆได้อีก ก็ เมื่อคืนนี้ก่อนที่เราจะกลับบ้าน หัวหน้าก็เรียกให้เข้าไป เอาเค้ก คือแจกเค้กกันมาคนละ3ชิ้น ก็ คือไม่แล้วแต่เราจะเลือกเราจะเอาแบบไหนแบบไหนชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอะไรก็เลือกเอาได้มาคนละ3แพ็ค ยายหนูกับหลานชายก็หอบกันมา2คน6แพ็คซึ่งมันเยอะมากก็เลย จำหน่ายแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านด้วย ก็ไปดูกันนะคะว่ายายหนูได้หน้าตาของเค้กชีสเค้กที่ยายหนูได้มาเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็การทำงานของยายหนูเนี่ย แพ็คกันยังไงอะไรยังไง ซึ่งมันมีหลายแบบนะ มันไม่ได้ว่ามีอยู่อย่างเดียวแพ็คอย่างเดียวและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ส่งเราไปแผนกอื่นด้วย ซึ่งเราจะต้อง ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าเขาส่งเราไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำในแผนกใหม่ๆ การทำงานในที่นี้เนี่ยมันเป็นงานเบา แต่ว่าเราจะต้องใช้ ความไวความเร็ว ซึ่งเขาก็ไม่ได้บีบบังคับอะไรนะ ใครทำงานเร็วก็จะส่งไปอยู่ในตำแหน่งงานที่เหมาะสม ส่วนใครทำงานช้าหน่อยก็จะให้ทำใน แผนกในตำแหน่งที่เหมาะสมกับ บุคลิกและความสามารถของคุณเอง ซึ่งไม่ใช่ว่าถ้าคุณทำงานได้ไม่เร็วพอตามที่เรากำหนด แล้วฉันจะไม่รับคุณ ฉันจะไล่คุณออก ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่ถ้าใครที่ทำงานช้ามากๆ หรือว่ามีทัศนคติที่ไม่ดี โมโหกับฟัดกับเฟียดแบบเนี้ยโดน lay off แน่ ก็ไปดูกันนะคะว่าการทำงานของยายหนูเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นชีสเค้กที่เขาแจกมาเมื่อคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างแพ็คเล็กมี8ชิ้นในกล่องนี้ เนี่ยสามขนาดข้างหน้า อันนี้ขนาดใหญ่7นิ้ว มี2แพ็ค ซึ่งเป็นหน้าผลไม้ เป็นพวกเบอร์รี่ต่างๆ ก็เยอะมาก เราจะเอาไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าโรงงานนะคะ ก็ยายหนูจะจอดรถเอาไว้ข้างหน้านี่ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปข้างใน แล้วก็จะมีการสแกนอุณหภูมิ แล้วก็ไปสวม เน็ตใส่คลุมผม แล้วก็ล้างมือ แล้วก็สวมเสื้อกาว เสื้อคลุม แล้วก็มายืนรอเข้าแถว ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ที่ทานอาหาร ทุกคนจะต้องสวมแมสนะ จะต้องสวมหน้ากาก ก็ยืนเข้าแถวกัน ห่างกัน3 ฟุต เสร็จแล้วก็รอให้ ภาคคนที่ทำงานช่วงเช้าออก เราทำงานช่วงเย็นช่วงกลางคืนเราก็ค่อยตอกบัตรเข้าไป ก็จะต้องเข้าแถวตรงนี้ ทยอยเข้าไปทีละ2คน เมื่อเข้ามาถึงอันนี้ยายหนูวันนี้จะทำที่ แผนกชีสเค้กเคลือบช็อกโกแลต อันนี้หลานชายจะเป็นคนแพ็คใส่ลังกระดาษ ส่วนยายหนูเนี่ยจะเป็นคนหยิบ เอามาใส่กล่องพลาสติก ซึ่งมันจะไหลมาจากสายพาน ตรงนี้จะต้องใช้ความไว เราจะต้องไว มือซ้ายหยิบกล่องมา มือขวาก็หยิบ ช็อกโกแลต ชีสเค้กเนี่ยใส่ไปกล่องละ8ชิ้น ตรงกลางปล่องนี่จะเป็น ลมเย็นอากาศลมเย็นที่จะเป่าให้ช็อกโกแลตมันเย็น เพราะว่าที่เขาบีบอยู่นั่นมันร้อน ถ้าไม่อุ่นมันจะบีบออกมาไม่ได้ คนยืนข้างหน้านู่นก็เป็นคนหยิบช็อกโกแลตเข้าไป เคลือบ แล้วคนนี้ก็จะเอาสตรอเบอรี่ มาโรยข้างบน ส่วนยายหนูก็จะยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่ง ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปในขณะที่หยิบได้เนาะ แต่ว่ายายหนูก็จะ อธิบายให้ฟังว่าการหยิบเป็นยังไง ก็จะมีตัวอย่างแพ็คอยู่ แล้วมันก็จะไหลมาเรื่อยๆ เราต้องใช้ความไวเลยตรงนี้ ใครที่ทำงานช้าเนี่ยจะทำแผนกนี้ไม่ได้ บางคนก็จะหยิบทีละ4 แต่ยายหนูจะหยิบแค่ทีละ2 บางวันก็จะส่งมาอยู่ที่แผนกแพ็ค ก็คือแพ็คขนาดชีสเค้กขนาด3นิ้ว กล่องน้อยๆ ก็แล้วแต่ว่าจะมี รสชาติอะไร บางทีก็จะมีเป็นราสเบอร์รี่ เป็นสตรอเบอรี่ เป็นช็อกโกแลต เป็นบลูเบอร์รี่ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มีหลากหลายค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำกล่องก่อน แล้วก็เอาฝากับตูดรองล่างมาเรียง แล้วก็จะมีฝาพลาสติกครอบอยู่ ซึ่งเราจะต้องเอาออกมา เรียงตั้งไว้ให้พร้อม แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะให้เรียงได้แค่ 12 ชิ้น คือทำเยอะกว่านี้ได้ แต่ว่ากล่องเนี่ยจะต้องไปอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งพื้นที่มันคับแคบยายหนูไม่ชอบ ก็ชอบทำละทีละ 12 ส่วนถาดหนึ่งเนี่ยจะมี 36 ชิ้น ก็จะได้ที่กล่องละ 12 ชิ้น 3 กล่องก็คือจบถาด เวลาหยิบก็จะหยิบ 2 มือ นอกจากว่าบางทีเนี่ยมันเละ อันนี้เขาจะแค่แช่แข็งมาแล้ว บางทีมันมามันก็นิ่มหยิบยาก บางทีมาก็แข็งจนแบบตูดเป็นน้ำแข็งแงะยากอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่า เราความเร็วมันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ของที่มาในถาดเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพแบบไหน เสร็จแล้วก็เอาฝาพลาสติกครอบ ตรงนี้เขาก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเร็วมากแค่ไหนนะ แต่เขาก็จะมี limit ให้ว่า หนึ่งถาดเนี่ยจะต้องเสร็จภายในกี่นาที โดยปกติถัวเฉลี่ยของคนที่คนอื่นๆเขาทำ เสร็จแล้วเราก็จะดึงเอาสติกเกอร์มาแปะ ซึ่งอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ก็แปะตูดก่อนแล้วก็แปะข้าง เราก็จะแพ็คไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ อันนี้หัวหน้าเอา บัตรที่ว่าเขา speed ของเราเมื่อวานเนี่ยเอามาให้ ว่าเราทำได้กี่ดาวกี่ดาว ความเร็วแค่ไหน แล้วส่วนใบอันเล็กนั้นก็เอาไว้ห่อ ของวันนี้ พอเวลาเราทำทุก card เนี่ยทุกถาดเนี่ยมันจะมี card มาให้ แล้วก็เก็บรวบรวมกันเอาไว้ข้างบนเหนือหัวแล้วนี่พอเวลาหมดวันขึ้นมาเราก็เอาไอ้ใบน้อยนั่นน่ะครอบอีกทีนึงแล้วเอาไปส่งเขา แล้วเขาก็จะมีคนมาคิด เอาเข้าบันทึกเข้าไปว่าเราทำ ถาดนึงเนี่ยได้กี่นาทีกี่นาที ก็จะบันทึกเอาไว้เป็นยอดแล้วก็เหมือน เป็นประวัติการทำงานของเราอย่างนั้นหรือเปล่ายายหนูก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นการแพ็ค ของ Valentine Day ก็เป็นเค้กที่เป็นรูปหัวใจ ซึ่งคนอื่นเนี่ยเขา จะมาแปะตูดทีหลัง ส่วนยายหนูเนี่ยก็จะได้ไอเดียแปะสติกเกอร์ที่ตูดก่อน วันนี้ก็ทำรสคาราเมล เริ่มต้นมาเราก็จะต้องเอาบัตรที่ออกจากถาดมา แล้วก็ใช้ ดึงสติกเกอร์เล็กๆ number เนี่ยเอามาแปะ แล้วก็เริ่มทำเหมือนกับ ที่เราแพ็ครสชาติอื่นๆนั่นแหละ ก่อนที่จะหยิบของในถังขยะหรืออะไรเราจะต้องสวมถุงมือก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่า ถุงเนี่ยแล้วเราก็ทิ้งถุงมือไปเลย เอาเท้าเหยียบอีกทิ้งให้มันจมจมกดลงไป อะไรก็แล้วแต่ที่ตกลงพื้นจะต้องมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ sanitizer แล้วก็ พวกกล่องพวกของอะไรนี่ก็เหมือนกัน วางได้บนโต๊ะ แต่ว่าถ้าตกลงพื้นนี่ต้องฉีดน้ำยาตลอด ที่นี่ยอมรับเลยว่าสะอาดมาก เขาทำสะอาดจริงๆ แล้วทุกคนต้องทำตามระเบียบตามกฎ คือไม่มั่วไม่ใช่ตกมาเสร็จหยิบขึ้นมาบอกว่า3 วิเชื้อโรคยังไม่เข้าไม่ใช่ ไม่มี ฝานี่กล่องนี่ถ้าตกลงพื้นแล้วทิ้งอย่างเดียว ถ้าไม่ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อก็ต้องทิ้ง ส่วนขนมนี่ทิ้งอย่างเดียวเลย ไม่มีการที่ว่าจะเก็บเอามาใช้ น้ำหนักไม่ถึงก็ต้องทิ้ง ก็ ถือว่าการทำงานที่นี่ดีเลยนะ โรงงานที่นี่ยายหนูยอมรับเลยว่า ถ้ารู้ว่ามันงานมันสบายง่ายแบบนี้ ไม่เสียเวลาเลยนะไอ้20 ปีที่ผ่านไปเนี่ยทำงานในโรงงานนี่อย่างเดียวเลยรวย เป็นงานที่สบายไม่กดดันไม่เครียด ไม่ต้องมากังวลอะไรงานทำวนไปค่ะเนี่ยแพ็ควนไปแพ็คแค่นี้เอง แล้ววนไปเรื่อยๆ หยิบใส่ถาดเสร็จครอบฝาติดสติกเกอร์แพ็คใส่กล่อง เสร็จแล้วก็วนกลับมาอีก เป็นงานง่ายๆ งานที่แบบสั้นๆ แล้วก็แพ็คไปใส่หูฟังฟังเพลงไปได้เขาไม่ว่า แต่ขอให้คุณทำความเร็วให้ได้เท่านั้นเอง เนี่ยก็เป็นงานที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่า ถ้าใครที่คิดว่าภาษาอังกฤษเราไม่ได้แล้วจะต้องไปทำงานร้านอาหารไทยเท่านั้น ให้คุณคิดใหม่นะ ถ้าแถวแถวบ้านเนี่ยมี โรงงานชีสเค้กหรืองานอะไรที่คุณไปสอบถามดูแล้วเขาไม่ได้เน้นเรื่องภาษาสักเท่าไหร่ ก็คือไอ้เรื่องอ่านออกเขียนได้basic เนี่ยคิดว่าคนไทยเราเนี่ยมีกันอยู่แล้ว เม็กซิกันเขาก็ทำกันเยอะแยะภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียวเขาก็ยังมาทำแต่เขาก็มีคนพูดภาษา ไอ้ Spanish อยู่นะ ซึ่ง <coughs> เขาก็จะได้เปรียบกว่าเราเพราะว่าอเมริกานี่เขาจะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาหลักส่วนภาษา Spanish เนี่ยเป็นภาษารอง ใช้กันสองภาษา แล้วก็พวกนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะพูดภาษา Spanish กันได้ ส่วนคนไทยเรานี่ก็จะมีbasic การ อ่านการเขียนมาจากเมืองไทยอยู่แล้วเนาะเวลาเราเรียนกันมาเนี่ยเราจะต้องรู้ตรงนี้อยู่ ส่วนการฟังเนี่ยก็มาใช้take time มาที่นี่ใช้เวลาเนาะพอเราฟังจากเขาพูดมาเนี่ย เดี๋ยวมันก็ชินเอง แล้วที่นี่เวลาเขาพูดถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็จะค่อยๆอธิบาย จนกว่าเราจะเข้าใจ เขาไม่มีการมาบูลลี่นะ ไม่มีรังเกียจ ซึ่งทำที่นี่แล้วรู้สึกสบายใจอะ่ะ งานก็ไม่หนัก ไม่มีกดดัน ไม่มีบูลลี่ ไม่มารังเกียจหรือไม่มาใช้คำพูดที่ บั่นทอนจิตใจเราทำให้เรารู้สึกแบบอุ้ยฉันไม่อยากไปทำงานแล้ว หรือว่างานมันหนักเกิน มันยากเกินกว่าที่เราทำจนเราไม่อยากที่จะตื่นเช้ามาแล้วเราไม่อยากที่จะไปทำงานไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย คือรู้สึกดีชิลๆ เช้ามาทำงานแล้วก็คุยเล่นกันกับหลานทำงานไปก็อะไรไป พักเบรกก็เข้าไปนั่งในรถตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ แล้วก็กลับมาทำงานแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดแล้วเวลาหมดวันก็จะบอกกับหลานว่าเออผ่านไปอีกวันหนึ่ง พอทำงานครบ5 วัน เดี๋ยวเงินก็โอนเข้าบัญชีละ คือชิลๆสบายๆ เออเสียดายมากเลยที่เพิ่งจะมาเจอเนาะ ก็มาถึงขั้นตอนการทำความสะอาด เราก็จะต้องเอาเช็ดพวกเศษขนมอะไรต่ออะไรเนี่ยออกก่อน แล้วก็ฉีดด้วยโครอกหรือว่าไฮเตอร์ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่า พอฉีดน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บ เราก็จะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ เป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ไม่ต้องเช็ดออกน้ำยาฆ่าเชื้อ ก็การทำงานก็มีเท่านี้นะเพื่อนๆ เป็นงานง่ายๆ ซึ่งใครๆก็ทำได้ หลานชายยายหนูยังชอบเลย ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับคนที่อาศัยอยู่ในอเมริกา จะได้หางานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเราไม่เป็นภาษาเราจะไปทำงานอะไรได้ นอกจากร้านอาหารไทย ก็ไม่ลองไม่รู้นะเพื่อนๆ ลองหาดูนะคะ สวัสดีค่ะ